ถ้าพวกเราทุกคนอยากได้เงินล้านพระตถาคตให้ทำสี่อย่าง
ค่ะ
ตั้งใจฟังนะครับตั้งใจฟังครับ
อัดเสียงไว้เลยค่ะ
นะสี่อย่างนะฮะถ้าจดได้จดเลยนะครับเดี๋ยวพระอาจารย์กำลังจะบอกนะครับ
ด้านบนด้วยประกอบกิจการคาถาเงินล้านนะคะ จากพระอาจารย์นะคะ
เป็นเคล็ดลับนะครับของการจะเป็นเศรษฐีเงินล้านนะครับ
ค่ะ
ครับกราบนิมนต์ครับ
นะ อย่างที่หนึ่งพระศาสดาบอกว่าให้เป็นผู้บริบูรณ์ในศีล
บริบูรณ์ในศีล
ฆราวาสเราก็ศีลห้า
ค่ะ
ศีลห้านี่แหละพื้นๆนี่แหละ
ห้า ครับ
ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดโกหกไม่ดื่มสุรายาเมาห้าข้อนะแค่นั้น
ครับ
นะ บริบูรณ์ในศีลข้อที่สองเนี่ยพระองค์บอกว่าให้เป็นผู้ไม่เหินห่างจากฌาน
ครับ
เหินห่างจากฌานฟังดูยากใช่ไหม
ค่ะ
แต่เมื่อกี้ที่เรารู้ลมหายใจแค่ชั่วลัดนิ้วมือเนี่ย นั่นน่ะไม่เหินห่างจากฌานแล้ว
อ๋อ
ค่ะ
เห็นไหม
ครับ
เริ่มง่ายขึ้นแล้วไหม
ค่ะ
ครับ
แค่รู้ลมหายใจเข้าออกเนี่ยแค่ชั่วลัดนิ้วมือแล้วผู้เจ้าให้ทำวันละ3เวลาใช่ไหมเช้ากลางวันเย็น
ครับ
นะ เราก็เป็นผู้ไม่เหินห่างจากฌาน
ค่ะ
นะ อย่างที่สามเนี่ยพระองค์บอกว่าให้ประกอบพร้อมด้วยวิปัสสนา นะคือเห็นการเกิดการดับเห็นความไม่เที่ยงเวลามีสุขขึ้นมาเนี่ยดูสิมีใครสุขแช่ทั้งวันไหมไม่มี
ครับ
ทุกข์ขึ้นมาแล้วมีใครทุกข์แช่ทั้งวันไหมไม่มี
ไม่มีครับ
สุขเกิดมาแล้วก็ดับทุกข์เกิดมาแล้วก็ดับ
ค่ะ
ใครเห็นการเกิดดับเนี่ยเป็นวิปัสสนาละ นะ
อ๋อครับ
นี่อย่างที่สามนะ
ครับ
อย่างที่สี่พระองค์ตรัสว่า ให้สุญญาคลวัตงอกงาม สุญญาคลวัตก็คือเรือนว่าง โคนไม้ท้องถ้ำชะเงื้อมผาป่าช้าป่าชัดหรือว่าการอยู่วิเวกหลีกเล้นผู้เดียว ก็คือให้อยู่วิเวกบ้าง
ครับ
นะ
ครับ
นี่คือเหตุปัจจัยสี่อย่าง และพระเจ้าบอกว่าเธอปรารถนาสิ่งใดจะได้สำเร็จตามความปรารถนานั้นหมดเลย
อ๋อถ้าทำสี่อย่างนี้นะครับ
นะ ถ้าทำสี่อย่างนี้
อ๋อ
พระศาสดายืนยัน
ครับ
โยมลองเชื่อพระเจ้าสักรอบหนึ่งในชีวิตนะแล้ว
เลิกท่องได้เลยนะคาถาเงินล้าน
เดินตามเลย
น่าสนใจไหม
ใช้เป็นแนวทางปฏิบัติตนน่าจะดีกว่านะคะไปใน
ฮะ
แล้วดูแล้วคุณลิซ่านะครับดูแล้วไม่น่ายากมาก
ทางนี้ ไม่น่ายากค่ะ
นะครับ อย่างเช่นที่พระอาจารย์ท่านว่าเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เจริญอานาปานสติเนี่ยนะครับแค่ชั่วนะครับเนี่ย แป๊บเดียวเองนะครับวันละ3 ครั้ง
ค่ะ
นะครับไม่นานมากเลย
ขอให้มีวินัยหน่อย เชื่อว่าไม่ยากเกินความสามารถของแขกผู้มีเกียรตินะคะ